And we are underway in the men's and the masses elite race at.
Set a unique new Guinness World Record for the fastest marathon dressed in Thai tradition.
ทันตแพทย์หญิงชรินญา กาญจนเสวี หมอมิยู สร้างบันทึกสถิติโลก Guinness World Record เป็นนักวิ่งหญิงคนแรกที่ใส่ชุดไทยวิ่งมาราธอนได้เร็วที่สุดในโลก จากงานแข่งขันวิ่ง ที ซี เอส London Marathon สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอังกฤษ ชุดไทยที่เธอใส่ในวันนั้นมีน้ำหนัก สาม กิโลกรัม วิ่งระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร โดยใช้เวลา สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
คือยังไม่มีคนไทยที่ไปทำสถิติ Guinness World Record เลยมาก่อน
ทันตแพทย์หญิงชรินญา เรียนจบปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโทสาขาทันตแพทย์เฉพาะทางผู้สูงอายุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันทำหน้าที่ทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลเจ้าพระยา หมอมิอยู่ประเดิมวิ่งครั้งแรกในรายการวิ่งศูนย์หัวใจ โรงพยาบาลพระมงกุฎ และปีต่อมาชนะได้ถ้วยอันดับหนึ่งในรุ่น Overall เป็นถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
สมัยก่อนที่หนูจะมาเรียนหมอหนูชอบเป็นคนชอบอ่านการ์ตูน แล้วก็แบบเคยไปคอสเพลย์
สนามแรกก่อนแต่งตัวยังไงสนามแรก
เป็นแต่งตัวเป็นแซนตี้
คนรอบๆตัวเราหันมาใช่หันมาสนใจสุขภาพมากขึ้นหันมาแบบมาเดินมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ ค่ะ
คือวิ่งในเลยก็จะมีมีฝรั่งหลายคนที่
เออ
go Thailand อย่างเงี้ยนะมีมันมันไม่ใช่ว่าเราวิ่งแล้วแบบเหงาเงาเราไม่มีคนเชียร์เราไม่มีคนรู้จักเรานะคือ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมอืม
คนเชียร์เราเยอะคนรู้จักประเทศไทยเยอะ
หมอมิยูคือตัวอย่างของคนไทยที่ตั้งใจนำความสามารถของตัวเองสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทย หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ประเภทแฟชั่นผ้าไทย พร้อมทั้งเป็นแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยวเชิงสปอร์ต และ wellness tourism ทันตแพทย์หญิงชรินญา กาญจนเสวี หมอมิยู ผู้เสียสละเพื่อสังคม